สวัสดีครับ เพจ Little Car นะครับ วันนี้เรามีรถเข้ามาใหม่นะครับ เป็นตัว Nissan Urvan E ยี่สิบห้า นะครับ ปี ศูนย์ห้า เครื่อง สามพัน ซีซี ดีเซลนะครับ พวงมาลัย power นะครับ เซ็นทรัลล็อกรอบคันนะครับ คันนี้มาดูสภาพรถครับ น้องนางฟ้านะครับ คันนี้ไมล์หกหมื่นเศษเองนะครับ สภาพโดยรวมนะครับ ดูได้เลยครับ สีสันรอบคันสวยครับ สติ๊กเกอร์ทุกตัวอยู่ครบนะครับ จากโรงงานนะครับ มาดูสภาพโดยรวมนะครับ ดูรอบคันเลยนะครับ สีสันเต็มนะครับคันนี้ ฟิล์มเราติดให้ใหม่นะครับ เครื่องเสียงเป็นจอ Android ให้เรียบร้อยนะครับ รถทุกคันเรา maintenance ให้เรียบร้อยนะครับ ทุกระบบโดยทีมงานของช่างนนท์นะครับ มาดูนะครับว่าสภาพรถโดยรวมเป็นยังไงนะครับ คันนี้เบาะภายในนะครับ เป็นเบาะใหญ่ วี ไอ พี เรียบร้อยนะครับ เบาะนะครับ ภายในนะครับ เดิมโรงงานนะครับ เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ จากโรงงานครบนะครับ รถทุกคันทางเพจเรานะครับ maintenance ให้เรียบร้อยทุกคันนะครับ เบาะภายในแอร์เย็นเจี๊ยบนะครับคันนี้ แม็กยาง เราเปลี่ยนให้ป้ายแดงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพเครื่องยนต์นะครับ ว่าเครื่องยนต์สภาพเป็นยังไงนะครับ สวยกิ๊บนะครับ ภายในอ้าวเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับภาพเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวไปดูอีกด้านนะครับชัดๆนะครับ ดูหน้าตานะครับ เดิมโรงงานนะครับ ใสปิ้งนะครับ หากลูกค้าท่านใดหาอยู่นะครับ รับนักเรียนหรือใช้ในครอบครัวนะครับ หรือไปทำคาแคมป์นะครับ คันนี้เหมาะเลยส่วนเครื่องยนต์นี้นะครับ เรา maintenance ให้พวกซีล พวกเบ้าหัวฉีดหัวเผานะครับ ของเหลว น้ำยาหล่อเย็นทั้งหมดนะครับ เรา maintenance ให้เรียบร้อย ลูกค้าท่านใดซื้อไปก็เติมน้ำมันดีเซลใช้ได้เลยนะครับ และเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามป้ายที่อยู่คอนะครับ คอพวงมาลัยนะครับ แค่นั้นเลยครับ ไม่ต้องกังวลเรื่องอะไร ท่านใดมีรถเทิร์นหรืออะไร โทรคุยกับเราได้นะครับ ว่ากันมา ขอบคุณมากครับ